กลุ่มธุรกิจประกันภัย นอกเหนือจากการเผชิญหน้ากับการแข่งขันอย่างรุนแรงจากธุรกิจ แต่ผู้ประกอบการยังต้องแข่งขันกับตนเองด้วย เพราะธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่มีความซับซ้อนสูง มีผลิตภัณฑ์และบริการที่รองรับลูกค้าหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่ประกันอุบัติเหตุ ประกันชีวิต ประกันวินาศภัย ทั้งลูกค้าบุคคลรายย่อยไปจนถึงลูกค้ากลุ่มองค์กรขนาดใหญ่ ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี ผู้ประกอบการธุรกิจประกันภัยต้องมีระบบที่รองรับเป็นกรมธรรม์จำนวนมาก และยังไม่นับรวมตัวแทนประกันภัยและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ดังนั้น หากธุรกิจประกันภัยไม่มีระบบจัดการที่ดีพอ ผู้ประกอบการคงไม่สามารถดำเนินธุรกิจไปได้อย่างราบรื่น และประสบความสำเร็จได้ เนื่องจากเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ ดังนั้นธุรกิจประกันภัยจึงต้องมีแอปพลิเคชันที่จำเป็นมากมายในการดำเนินงาน ไม่ว่าจะเป็นระบบ อี อาร์ พี ระบบ ซี อาร์ เอ็ม และ Business Intelligence เมื่อระบบทั้งหมดทำงานร่วมกันอย่างลงตัวด้วยเครือข่ายของ cat datacom ช่วยให้ประสานงานต่างๆภายในองค์กรของธุรกิจประกันภัยมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันก็ช่วยให้การบริการลูกค้าหรือผู้ทำประกันของบริษัทได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนในการเรียกเก็บเบี้ยประกัน การรับเรื่องการเคลมประกันของลูกค้า การติดต่อประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การส่งเคลม ไปจนถึงการจ่ายเงินชดเชยกับลูกค้า นอกจากจะสร้างความพึงพอใจสูงสุดแก่ลูกค้าแล้ว ยังช่วยลดกระบวนการและลดค่าใช้จ่ายในการทำงานของบริษัทอีกด้วย ด้วยระบบเครือข่ายความเร็วสูงและระบบ ไอ ที ที่ออกแบบมาเป็นอย่างดี ทำให้การประสานงานด้วยระบบจัดการเอกสารอิเล็กทรอนิกส์เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานสาขาในภูมิภาคต่างๆ ก็สามารถเข้าถึงและดูเอกสารด้านประกันภัยได้อย่างรวดเร็ว สามารถส่งเอกสารการทำประกันใหม่ๆเข้าสู่ระบบได้ ลดความซ้ำซ้อนของงานเอกสาร และลดการใช้กระดาษได้เป็นอย่างดี ภาพรวมของระบบนี้เป็นระบบที่เข้ามาช่วยเพิ่มความรวดเร็ว ลดความผิดพลาดและซ้ำซ้อนของการส่งข้อมูลการเคลมประกัน ทำให้ลูกค้าได้รับความสะดวกในการใช้บริการมากขึ้น ด้วยระบบ ไอ ที ที่มีขนาดใหญ่ รวมทั้งมีสาขา สำนักงาน และตัวแทนประกันภัยที่กระจายอยู่ในภูมิภาคต่างๆของประเทศ ผู้ประกอบการธุรกิจประกันภัยจึงต้องมีระบบเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพและวางใจได้ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องมีระบบเครือข่ายจาก cat datacom ซึ่งเป็นระบบ ไอ ที และเครือข่ายที่ช่วยให้บริษัทประกันก้าวสู่ธุรกิจประกันภัยยุคใหม่ ที่ให้ความสำคัญต่อระบบการสื่อสารข้อมูลที่รวดเร็วและฉับไว ที่ไม่เพียงแต่ให้บริการผู้เอาประกันอย่างมีประสิทธิภาพเท่านั้น แต่ยังช่วยให้ผู้บริหารมีข้อมูลที่เที่ยงตรงแม่นยำต่อการแข่งขันได้เป็นอย่างดี cat datacom Connecting ง